สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่พระรามเจ็ด Channel นะคะ วันนี้เราอยู่ที่งาน Big Motor Sale สองพันยี่สิบสาม นะคะ งานจัดขึ้นที่ไบเทคบางนา ฮอลล์ หนึ่งร้อยหนึ่งถึงหนึ่งร้อยสี่ เรามาอยู่กันที่บูธ Mazda นะคะ ซึ่งในบูธ Mazda วันนี้เนี่ยจะมีงานเปิดตัว Mazda ซี เอ็กซ์ สาม นะคะ จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปชมกันนะคะ ตามหาเซลล์กันนะคะ เจอแล้วค่ะ เจอน้องเซลล์ของเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวนิดนึงค่ะ นี่เป็นน้องเซลล์ของเรานะคะ
สวัสดีครับ ชื่อว่าน้องเอิร์ธนะครับ เป็นเซลล์มาด้า Praram7 ครับ
ถ้าใครแวะมาที่บูธไบเทคอย่าลืมมองหาน้องเอิร์ธนะคะ แล้วเดี๋ยววันนี้น้องเอิร์ธจะมาอธิบายให้เราฟังว่ารถ C Mazda ซี เอ็กซ์ สาม เนี่ยค่ะ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างคะ
ได้เลยครับ
เดี๋ยวโชว์ไปทีละจุดเลยเนาะ
ได้ครับ ก็สิ่งแรกที่ที่เราเห็นว่าเปลี่ยนเลยก็คือตัวลายล้อลายใหม่นะครับ ลายล้อจะเป็นล้อขอบ
อ๋อ
สิบแปด แล้วก็จะเป็นลวดลายใหม่ ให้ความสปอร์ตที่มากขึ้นนะครับ
รุ่นนี้เดี๋ยวนะ รุ่นนี้ก่อนอื่นรุ่นนี้จะเป็นรุ่น
รุ่นนี้เป็นรุ่น Sport Lux เป็นรุ่นท็อปสุดของ ซี เอ็กซ์ สาม ตัวใหม่นี้เลย
อ่าสิ่งแรกที่เปลี่ยนไปนะคะ
ครับ
ก็คือตัวล้อใหม่อ่าไปค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็ถ้าสังเกตดีๆนะครับพี่หนูนาจะมีตัวนี้ครับที่เป็นตัวคิ้วโครเมียมอ่ะที่เป็นตัวคิ้วรมดำด้านนี้ครับถ้าเป็นรุ่นเก่าเมื่อก่อนเราจะเป็นสีดำด้าน
อื ม
ตอนนี้ครับเราเปลี่ยนใหม่เป็นสีดำเงาครับให้ความสปอร์ตที่มากขึ้นครับหรูหราแล้วก็สปอร์ตที่มากขึ้น
ให้ความรู้สึก ใช่ใช่ มันจะให้ feel ว่ารู้สึกเหมือน luxury
ใช
ตรง่ชื่อรุ่นเลยค่ะ Sport Lux
ใช่ครับใช่แล้วก็หลังคาครับเป็นหลังคา
อ่าจุดต่อไป ใช่ค่อนข้างค่อนข้างชัดเลยนะคะ ตัวหลังคา
ใช่ใช่ครับเป็นหลังคาสีดำเงาตัวนี้เป็นแบบพ่นสีนะครับไม่ใช่ตัว wrap
อ๋อ
ครับพ่นสีมาให้จากโรงงานเลยครับสมกับชื่อเลยครับพี่หนูนา เป็น Sport Lux ใช่ครับ
Sport Lux <laughs> ค่ะ
ครับแล้วก็ตัวเบาะครับที่เปลี่ยนเพิ่มเติม
เดี๋ยวเปิดให้ดูดีกว่าไหมคะบอกมา
ครับ อ่ะตัวเบาะครับจะเป็นเบาะลวดลายใหม่ครับจะมีผ้า
อ่า
Luxuate เข้ามาด้วยนะครับจะมีตัวลูกศรชี้ลงตัวนี้ก็เพิ่มความพรีเมียมเพิ่มความสปอร์ตนะครับตัวเบาะก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าปรับได้ทั้งหมดแปดทิศทางฝั่งคนขับพร้อม
อ๋อ
Memory Seat ได้ด้วยอีกสองตำแหน่ง
อืมเห็นเหมือนดีไซน์ข้างในก็มีความแตกต่างจากรุ่นเดิม
ใช่ครับ มี ใช่ครับตัวด้านนี้ครับที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับตัวนี้เราจะใช้เป็นสีฟ้านะครับแล้วก็เพิ่มความพรีเมียมเพิ่มความสปอร์ตเวลาที่เราดูก็จะได้รู้สึกสบายตามากขึ้น
อืม
นะครับ
แล้วตัวช่องแอร์สองช่องแล้วก็เหมือนมีมีลายอื่นอีกไหมที่มันเป็นสีแบบเหมือนโครเมียม
อ่า ใช่ครับตัวนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นสีนี้เลยครับสีใหม่ครับ
แล้วในเรื่องของระบบต่างๆ และความปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยคะ
คันนี้เพิ่มระบบ iActive Sense มาให้ครบเลยขับเตือนออกนอกเลนมีมาให้แล้วครับระบบช่วยเบรกอัตโนมัติด้านหน้าด้านท้ายเราใส่มาให้หมดแล้วนะครับแล้วก็ตัว
อืม
Sport Lux ก็จะมีตัว Active Driving Display เข้ามาให้ด้วย
ตัวนี้คืออะไรคะ
ตัว Active Driving Display จะใช้เวลาบอกเวลาที่เราเรามีการใช้ความเร็วเท่าไหร่นะครับมีการออกนอกเลนมีรถมาทางมุมอับด้านซ้ายด้านขวาจะมีขึ้นที่ Active Driving Display ด้านข้าง
อ๋อ
นะครับ ตัวนี้ก็ให้ความปลอดภัยที่มากขึ้นด้วยนะครับแล้วก็สิ่งที่อัปเดตมาเพิ่มเลยที่บอกไม่ได้ก็คือตัว เอ็ม อาร์ ซี ซี ตัว Mazda Radar Cruise Control ตัวใหม่นี้เป็นแบบ Stop and Go เรียบร้อยแล้วครับ
คือยังไงคะ การทำงานของ Stop and Go
การทำงานของ Stop and Go คือตัวรถขับจะค่อยๆชะลอหยุดให้จนถึงที่ความเร็วศูนย์กิโลเลย
อื
ครับหลังจากที่รถคันหน้าออกตัวตัวรถก็จะมีการแจ้งเตือนให้ด้วยครับ
ม อ๋อ จากเมื่อก่อนที่เราต้องคอย control เอง
คอย control ใช่ครับตอนนี้เป็น Stop and Go เรียบร้อย
อื
ครับในปี สองพันยี่สิบสาม
ม
ออนไลน์นะครับรวมไปถึงรายการวิทยุนะครับฝากไม่ได้ไปถึงทุกวันเสาร์
ครับ แล้วก็ตัวสีนี้ครับก็จะเป็นสีใหม่ด้วยสี Aero Grey ซึ่งเพิ่งจะมีในโมเดลนี้เลยครับเป็นโมเดลล่าสุด
แต่นี่รถรถรถมาสด้าจะสังเกตนะคะ
ครับ
รถมาสด้าในทุกรุ่นเนี่ยค่อนข้างที่จะทำสีออกมาสวยมาก
สวยใช่ครับ
เหมือนรถแข่งรถสปอร์ตแบบมันให้ความรู้สึกสปอร์ตมากจริงๆในแต่ละสีนะคะ
ใช่
สีที่โดดเด่นมากที่สุดของมาสด้าจะเป็นสีแดง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่แต่เหมือนเทรนด์หลังๆมาเนี่ยจะเริ่มมีสีแบบสีคล้ายๆอย่างนี้
สีที่แปลกใหม่เข้ามาเพิ่ม
ซึ่งมันแบบมันแตกต่างจากที่อื่นมากนะคะ
ครับ ใช่ครับแต่ละสีก็จะให้อารมณ์ที่แตกต่างกันอย่างคันนี้ก็จะดูสุขุมหน่อย
อื
ครับ ดูเรียบง่ายดูสุขุมครับก็จะเหมาะกับตัวรถเลย
ม ลบ <laughs> อาจจะรบกวนเวลาน้องเท่านี้นะคะน้องเอิร์ธเดี๋ยวจะให้น้องเอิร์ธไป
ได้ ได้ครับขอบคุณนะครับ
หาลูกค้านะคะ เพื่อขายรถถ้าใครสนใจก็มาติดต่อน้องเอิร์ธได้ที่บูธนะคะ
ได้ครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ได้ค่ะ ชื่อน้ำเพชรนะคะ เป็นเซลล์อยู่ที่ Mazda Praram7 ค่ะ
อ่ะ ในส่วนที่น้ำเพชรจะมาให้ข้อมูลเรานะคะ เป็นรุ่นย่อยและราคาค่ะของ New Mazda ซี เอ็กซ์ สาม ค่ะ
ค่ะ New Mazda ซี เอ็กซ์ สาม นะคะ ของเราที่เปิดตัวใหม่ มีสี่รุ่นย่อยด้วยกันค่ะ รุ่นแรกเป็นรุ่นเริ่มต้นนะคะ รุ่น Base ค่ะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น บาทค่ะพี่หนูนา
ราคาไม่แพงเลย
แล้วก็ Base Plus ค่ะ อยู่ที่ แปดแสนสามหมื่น บาทนะคะ Comfort เป็นตัวรองท็อปนะคะ อยู่ที่ราคา เก้าแสน บาท แล้วก็ตัว Sport Lux ค่ะ เป็นตัวท็อปสุดเลยของเราอยู่ที่ราคา เก้าแสนเจ็ดหมื่น บาทค่ะ
อ๋อ ก็คือตัว Sport Lux นะคะ เก้าแสนเจ็ดหมื่น บาท ก็คือที่คันที่น้องเอิร์ธได้ให้ข้อมูลเราไปนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปดูรุ่นย่อยอีกหนึ่งรุ่นก็คือเป็น
ใช่
Base Plus เนาะ
ใช่ค่ะ
จะเป็นราคาเท่าไหร่นะคะ แปดแสน
แปดแสนสามหมื่น บาท
อ๋อ ไม่แพง ไม่ไม่แพงเท่าไหร่นะป่ะเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ไม่แพงใช่ เชิญเลยค่ะ
นี้เลยนะคะ ดูภายนอกค่อนข้างต่างจากรุ่น Sport Lux นิดนึงนะคะ
ใช่
ที่เห็นชัดๆเลยด้วยด้วยตาของของเราเองเนาะจะเป็นซุ้มล้อที่เป็นสีด้านใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ล้อเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องน้ำเพชรบอกดีกว่าว่ามีอะไรต่างจากรุ่น
ล้อตัวนี้จะเป็น อ่า
Sport Lux บ้างค่ะ
ได้ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นล้อแม็กอลลอยนะคะ สิบหก นิ้ว แต่ตัว Sport Lux อะค่ะ จะอยู่ที่ สิบแปด นิ้วค่ะ แล้วก็ที่ต่างกันคือเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้านะคะ ตัวนี้จะมีแต่เซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังให้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของลำโพง Bose นะคะ
แล้วก็ตัวนี้ไม่มีสลูป
สลูป ใช่สลูป
เดี๋ยวเราลองมาดูข้างในกันดีกว่าเนาะ
อ่าลองมาดูภายในเลย
ว่าต่างกันไหม
ต่างกันตรงที่เบาะหนังด้วยนะคะ
ถ้ารุ่นนี้จะไม่มีเบาะไฟฟ้านะคะ
ไม่มีเบาะไฟฟ้า
ค่ะแล้วก็เป็นเบาะเป็นเบาะหนังธรรมดาไม่ได้มีหนังสุเอตเนาะ
ใช่ค่ะ
ตัวโครเมียมก็ไม่มี ถ้าเทียบกับ Sport Lux นะคะก็จะมีความต่างที่ประมาณนี้แต่ในเรื่องของระบบความปลอดภัยการเครื่องยนต์ความเร็วอะไรต่างๆก็คือเหมือนรุ่น Sport Lux เลย
เหมือนเลยค่ะ
หลังจากที่เราได้ชมรถ Mazda ซี เอ็กซ์ สาม นะคะรุ่น Sport Lux และตัว Base Plus ไปแล้วนะคะ
ค่ะ
ทีนี้อยากจะทราบแล้วค่ะว่าในงานเนี่ยค่ะมีโปรโมชั่นพิเศษอะไรบ้างไหม
มีค่ะ ของเรานะคะจะมีโปรโมชั่นแถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง Mazda Premium Insurance หนึ่งปีค่ะ แล้วก็ได้ดอกเบี้ย หนึ่งจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยค่ะ
ตัวดอกเบี้ย หนึ่งจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือเฉพาะในงานนี้ถูกต้องไหมคะ
มีทั้งในงานและก็ที่โชว์รูม Mazda Praram7 ค่ะ
ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะจะออกรถ New Mazda ซี เอ็กซ์ สาม นะคะสามารถติดต่อได้ที่ Showroom Mazda Praram7 หรือว่าถ้าใครมาที่งาน Big Motor Sale สองพันยี่สิบสาม นะคะที่ไบเทคบางนา มองหาเซลล์ Mazda Praram7 นะคะรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ถ้าไงวันนี้ขอบคุณน้องน้ำเพชรมากนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะเดี๋ยวเจอกันใน
ขอบคุณค่ะ
อี พี หน้าค่ะบ๊ายบาย